ทานข้าวค่ะ นี่
แม่ออตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่บ้านไร่ อะไรนะเดี๋ยวลืมอีกแก <laughs> ไร่อะไรพี่เปียกก็ลืมแล้ว
ไร่อาริยา
เออไร่อาริยา
โอ้ยตายเวน
<laughs> เราจะมาพามาดู ห้องพักบ้านพักเนี่ยแหละมีหลายหลายห้องหลายหลังเออมันหลายหลายหลังเลยแหละไม่ได้หลายห้อง หลายหลัง
เนี่ยเริ่มจากหลังแรกก่อนไหมเนี่ยหลังเราจะพาดูนะแต่เราจะไม่ได้พาเข้าไปดูข้างในนะแต่
ใช่
ห้องที่เราจะพาเข้าไปดูข้างในก็คือห้องที่เราบ้านที่เราพักเนาะ
ใช่ใช่อันนี้คือ บ้านชวนชม
บ้านชมชมนี่ก็เป็นบ้านสีม่วง
เนี่ย ใช่ชวนชม แล้วก็มีนอกชาน มีระเบียงเรียบร้อยอ่ะดูแล้วแบบก็น่าพักเลยเนี่ยนะ
ก็
อืม
เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ร่มรื่นอยู่ตรงนี้เป็นตีนเขานะ
ใช่ อือหือนี่
เนี่ยเป็นตีนเขานี่บ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เป็นไง บ้านหลังนี้ชื่อว่า แสง แสงจันทร์หนึ่ง
ไหน
เนี่ยอุ้ยดีนะ
โอ้นี่แสงจันทร์นะสวยนะ
น่ารักอ่ะ เออ
นี่
บ้านเขาน่ารักอ่ะเนี่ยดูดิ นี่
หลังสีฟ้าเนาะ
นี่บ้าน ใช่เขามีนอกชานด้วยนะพี่เปียกเนี่ยดูก่อน ดูได้ดูได้ นี่ตัวเอง บ้านเขาน่ารักนะ แสงจันทร์หนึ่งดูดิ
เดี๋ยวเราไปดูหลังอื่นกัน
มีนอกชานด้วยโอ้โห ดีมากเลย
อ่ะอ่ะ
นี่ อันนี้ก็บ้านแสงจันทร์สองคือบ้านเหมือนบ้านแฝดอะติดกัน
อ๋อ
เนี่ยทางขึ้นทางนี้ ขึ้นคนละทาง
แต่บรรยากาศร่มรื่นมากนะ
ใช่
อยู่ในป่าในเขาอากาศนี่เย็นสบาย
เย็นสบาย
ใครที่ชอบความสงบไม่มีเสียงดังหรือว่า
อืม
บรรยากาศร่มรื่นอย่างนี้ขอแนะนำเลยครับผม
ดีมาก
บ้านพักไร่อารยานี้
อืม
นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งเนาะ
เอออีกหลังหนึ่ง
เรามีทางเดินลงตรงนี้ไหม
นี่ มีทางลงอันนี้คือบ้านชมดาวชมดาวสี่
อ๋อเป็นบ้านชมดาว
หลังใหญ่เป็นสองชั้นนะพี่เจี๊ยบ
อืมอ๋อหลังสองชั้นเหรอ
มีข้างล่างด้วย มีข้างบนมีนอกชานเนี่ยเห็นไหม
อืม
เนี่ยเดี๋ยวลงมาดูข้างล่างได้เลยเนี่ย นี่ทางลงเขาสวยนะ <laughs> ทางลงเขาสวย
นี่พอเดินลงมาตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสนามหญ้าเนาะเหมือนจะกางเต็นท์ได้ด้วยนะตรงเนี้ย
ใช่ เออรู้สึกว่าเหมือนจะกางเต็นท์ได้เนาะ
ใช่แล้วก็มีเสาไฟเนาะ
ดูเด็กลาน ใช่ลานกางเต็นท์แน่เลย
เนี่ยไฟเดี๋ยวเราต้องดูตอนคืนทีว่าไฟเปิดแล้วจะสวยขนาดไหน
ใช่ นี่ไงพี่เปียกสวยไหม
อืม
ชมดาวสีนี่อยู่ข้างล่างด้วย เห็นไหม
ชมดาวเนาะ
นู่นน่ะข้างบนมีนอกชานเห็นไหม ที่พักห้องนี้ดีมากเลย ใหญ่มาก นี่เห็นไหม สวยงามมาก
นี่ก็คือบรรยากาศของแต่ละห้องเนาะก็อยู่ใน
อืม
บรรยากาศร่มรื่นมีแต่ต้นไม้นี่มีเยอะ
ใช่ลงตรงนี้ก็ได้นะเป็นห้องบ้านนะ
มี ต้นคิดเหล็ก
ใช่ แล้วก็ต้นหูฟาง
ต้นไหนต้นหูกวาง
เนี่ยหูฟางนี่เหรอ
ต้นสักโอ้ยตายแล้วต้นหูกวาง
ไม่ใช่เหรอใบใหญ่เหมือนหูฟางเลยอ่ะ เหมือนหูฟางเลยพี่เปียกจริงๆอ๋อต้นสักเหรอไม่รู้จักซะแล้ว อืม โอ้ยแล้ว
อ่ะตรงนี้ก็ไอ้หลังสีชมพูนี่เป็นบ้านที่เราพักเนาะ
ใช่บ้านเราพัก
เป็นไอ้ชื่อ
ชื่ออะไรเดี๋ยวก่อน
ไม่ต้องขึ้นไปดู บ้านริมเขา
เหรอเออใช่บ้านริมเขา <laughs> แล้วตรงนี้ก็มีอีกห้องหนึ่ง มีอีกหลังหนึ่ง
แต่เรามานี่โอ้โหตอนแรกผึ้งบินมาเต็มเลยก็ มาต้อนรับ
ใช่
นี่ตรงนี้ก็เป็นบ้านชื่ออะไรนะ
บ้านชื่ออะไรวะเอ๊ะ
มีชื่อไหมเห็นไหม
เขาเขียนตรงไหนไม่มีนะไหนนะ เดี๋ยวดูก่อน
บ้านร่มไม้ ตรงนี้ชื่อบ้านร่มไม้
เออบ้านร่มไม้สวยเหมือนกัน
นี่ครับนี่ข้างล่างนี่ก็จะมีที่นั่ง
อืม
มีที่ให้นั่ง
แล้วตรงนี้ก็มีลาน ถ่ายรูปแล้วก็ลานกินอาหารเนี่ย จะมาทำจิ้มจุ่มนั่งกินตรงนี้ได้สบาย
นี่เรามีไกด์นำหน้าอีกตัวหนึ่ง
ใช่
สีส้มเหมือนกันเลยอ่ะ
<laughs> สีส้มเหมือนกันเลยอ้าว
ไกด์มีสองตัวเลย
เป็นหมาเลยเนี่ยทีเนี้ย <laughs> นี่เห็นไหม ร้านเขาสวยมากเลยเนาะ นี่มันมีจุดชมวิวนู่นนู่นนู่นจุดชมวิวอ่ะ
อ่ะ
เห็นไหมมีจุดชมวิวด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน เรามาดูกัน เรามาดูจุดชมวิวนะนี่
เดินมองพื้นด้วยนะ
ใช่เขาไปเป็นไม้ไผ่
บางทีอาจจะมีบางจุดที่เขาผุ
กันโดนฝน ใช่
นี่ดูสวยงาม
แล้วก็นี่ดูเลยนี่ทำซุ้ม
วิวทิวทัศน์ตัวนี้มองไปไหนก็เห็นแต่วิวเขาเนาะ
ใช่ข้างหลังจะเป็นภูเขา นี่ มีไฟจุดด้วยนะตอนคืนต้องมาดูนะตอนคืนเนี่ย สวยแน่เลย นี่ซุ้มนี้ จัดได้สวยมาก โอ้โหนี่เป็นสะพานไม้ไผ่จริงๆเลยนะคะ นี่ ไม้ไผ่ทำอย่างสวยเลยเนี่ย สวยจริงๆนี่ โอ้โหนี่จุดชมวิวด้วยนะจ๊ะ
อ่ะลองขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวว่าวิวมองลงไปแล้วมันสวยไหม
โอ้โห
อ่ะดูแม่ออขึ้นที่สูง
ได้เหรอ
เป็นไง
พอแล้วมั้ง พอแล้ว
นี่ตรงนี้เป็น
<laughs>
ขึ้นเทควิวบ้านไร่อาริยาเนาะ
ใช่ สวยมาก
แนะนำเลยเพื่อนมาพักนี้เป็นส่วนตัว
แค่นี้ก็
นี่ครับ
มีความสุขแล้ว
เห็นวิวภูเขาขึ้นมาแล้วเห็นวิวภูเขาสวยเลยนะ
ใช่ สวยมาก ดูแล้วสวยแบบว่า ธรรมชาติอ่ะ นี่
ตรงนี้เป็นที่
ใช่ จุดชมวิวแล้วก็
ชื่อเนาะ
จุดถ่ายรูป
บ้านไร่อาริยา
ใช่บ้านไร่อารียาแล้วก็มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ให้เราได้ถ่ายรูปคู่พระจันทร์นะจ๊ะนี่
อ่ะขึ้นไปได้ขึ้นไปได้ขึ้นไหม
นี่ถ่ายรูปคู่พระจันทร์จ้า
ขึ้นนั่งได้ไหม ห้ามนั่งมั้ง
ไม่ได้ ได้เหรอ
ไม่รู้เลย ไหวไหม
ขอหน่อยนะ ขออนุญาต
เออ โอเคไหม
นี่สวยแล้วก็มีนี่ด้วย ให้เรานั่งเล่นนี่
ชิงช้า
ชิงช้าจ้า นี่เป็นไง โอ้โห คุ้มนะ เนี่ยมาที่นี่คุ้มจริงๆนะ
นี่ดู
ที่พักก็ดี โอ้โห ดีมากนี่
นี่มีที่อะไรเครื่องปั่น น้ำแข็งด้วยเนี่ย
นี่เครื่องปั่นน้ำแข็งใสตัวเอง เนี่ยเขาจะมีหมุนอย่างนี้อีกทีนึง แล้วก็นี่ เครื่องบด ปลาหมึก นี่หมุนได้ด้วยตัวเอง เนี่ยบดปลาหมึก นี่แล้วมีเครื่องคิดเลขด้วย อันนี้ก็
เป็นที่ถ่ายรูปแหละ
<coughs>
ก็โอเคนี่น้องแมวตามมาอีกแล้ว นี่ เรียกแม่แม่
น้องเรียกตั้งแต่ในบ้านมาเลยเนี่ยดูดิ
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมของเด็กเล่นกันมันเนาะ
ของเด็กๆใช่ เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ นี่ เป็นกิจกรรมเนี่ยเขาก็ลงแบบนี้ จับแล้วก็ลงมา
นี่มีม้า มีอะไรให้นั่ง
ได้ โต๊ะไม้ โบราณมีต้นไม้ด้วยค่ะ
ตรงนี้น่าจะเป็นลานกิจกรรมตอนคืนเนาะ
<laughs> ใช่
นี่เราน่าจะมา นั่งทานหมูกระทะกันได้ตรงนี้ตรง
ใช่เนี่ยหมูกระทะ เนี่ยโซนทานหมูกระทะได้เลย นี่
เนี่ยก็จะมีหลอดไฟตรงนี้เนาะตอนคืนก็น่าจะเปิด
ใช่เขามีหลอดไฟนี่ไงที่เรา
แล้วน่าสวยงามเนี่ยตรงนี้เป็นที่นั่งทานหมูกระทะกันนะ
ถ้าแบบมีคนมาใช่ มาแบบว่าเป็นกลุ่ม ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเอามานั่งทานนี้ได้เลย
แต่ยอมรับบรรยากาศดี
เนาะบรรยากาศดีมาก
ร่มรื่น อยู่เหมือนอยู่ในป่าในเขาแหละแต่ก็ โดยเฉพาะคนที่ชอบแบบนี้นะแต่ถ้าคนชอบแบบความหรูหราแบบว่า
อืม
อลังการก็ไม่ใช่แนวนะแต่คนที่ชอบแนวแบบสงบสงบ
ใช่ อืม
มาอยู่แบบกับธรรมชาติอยู่แบบกับความเงียบสงบไม่มีผู้คนวุ่นวาย
อืม เนี่ย ดี
ตรงนี้แนะนำเลย
ดี เนี่ยมองข้างหลังยิ่งสวยเลยอืม นี่เดี๋ยวพาไปดูที่ นี่ เขาพัฒนานะคะ เอาตุ่มมานั่งค่ะ นี่ เป็นไงตุ่มมังกรด้วย
ตุ่มจะให้ตุ่มมังกรกลายเป็นที่นั่ง
ใช
สัญ่ลักษณ์ของเมืองโอ่งเมืองราชบุรีเนาะ
ใช่ นี่ไง นั่งกินจิ้มจุ่ม
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องพักที่เราพักนะว่า นอนได้กี่คนแล้วราคาเท่าไหร่
ไป เดินตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาดู
ห้องที่เราพัก
ห้องพักของเรา ใช่ บ้านที่เราพักเนี่ย
ก็ ล้อมรอบด้วยต้นไม้
ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้สวยนะเนี่ยมีดอกด้วยเนี่ย อันนี้ก็ดอกเยอะ นะ
มาตอนแรกผึ้งมา ต้อนรับเยอะมากบินไม่รู้บินมาจากไหน
มาอีกแล้วตัวเอง
นี่ครับถึงว่าบรรยากาศวิว ใช้ได้นะอากาศตอนนี้เย็นสบายเลย
ใช่ใช่
วันนี้วันที่ 5แล้วนะ 5 พฤษภา
ใช่ ห้า ใช่พฤษภา
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนไง
เนี่ยครับเดี๋ยวเราพาไปดูที่ห้องแล้วเนาะ ตรงนี้ก็มีก็คือว่า แถวนี้ไม่รู้ว่าหมาเยอะเปล่านะเขาให้ระวังหมาคาบรองเท้าเนาะ
ใช่
นี่ของอุปกรณ์ตรงเนี้ย
ของเราทั้งนั้น
เราเตรียมมาเพื่อจะกินเย็นนี้ไง
<laughs> ใช่ มีจิ้มจุ่ม
นี่เขามีพัดลมให้นะ
มีพัดลม มีแอร์ นี่เราเข้าไปดูห้องได้เลย แอนแอนแอน นี่มาดูห้องเลยค่ะ
แต่ว่าของขวัญพวกนี้
นี่เป็นไง
ข้าไม่อยากได้
ใ
ห้องสวย
เลย
นห้องก็ตรงนี้นอนได้4ท่านเนาะ
ไหม อืมสวยเลย
3 เตียงเตียงนี้2ท่านอีก
ใช่เป็นคนละท่าน
เตียงนึงก็เตียงละท่านมันมีกระจก
ใช่
แต่ภาพอาจจะมืดนิดนึงนะครับผมเพราะไฟก็เป็นไฟแบบว่าแสงหว่างมากก็มีโทรทัศน์
ถูกขับไล่ออกจากที่นาของตนเอง
ใช่ แล้วก็มีกระติกน้ำร้อนให้ด้วยไว้ต้มน้ำร้อน
รู้ดี ว่าในบางทีข้าก็รู้สึกกลัวกับคำ
ใช่
แล้วก็มีตู้เย็นแช่ของกินได้
พูดของท่าน
แล้วก็มีห้องน้ำปกติ
แล้วก็ห้องน้ำ
ตามสไตล์
วิ่งเดี๋ยวนี้สิ
โดยทั่วไป
ว่า
ท่านงดงามเหลือเกินน่ะ
ก็มี
โซนเปียกโซนแห้งก็ได้
ใช่ก็คือที่ทำน้ำร้อนเนาะ
อาบน้ำ ใช่
ใจแน่
โอเคครับก็ประมาณนี้
อืม
ห้องพักล่าสุดโอ้เราเปิดแอร์ไว้ไม่ถึงชั่วโมงแอร์เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
ใช่
นี่กาสีข้าบอกเจ้ากี่ครั้งแล้วเจ้าไม่ใช่ข้ารับใช้แต่เป็นสหาย ข้าจะสวมมัน
นี่ครับพอเรามายืนอยู่ตรง
ตรงนี้ เราก็ได้วิวที่สวยเลยนี่ วิวสวยมาก
ได้วิวที่เราพาไปถ่ายทำเมื่อกี้เนาะ
ใช่ เป็นวิวที่ว่านั่งกินหมูกระทะหรือสังสรรค์กันตรงนี้ได้เลย
โอเคก็ ห้องพักนี้ราคา500 บาท
ใช่500 บาท
โคตรถูก
ใช่
ในราชบุรีนี่หายากที่ราคาจะราคานี้แล้วก็วิวทิวทัศน์แบบนี้
อืม ดีมาก
บ้านพักแบบนี้แล้วนอนได้4
ใช่
คนขนาดนี้
ใช่
นะ
โอ้โหดีมาก
เราจองผ่านแอปนะ
อืม
Agoda อะไรไม่รู้ไม่จำไม่ได้เนาะก็โอเคแม่ปิดคลิป
อืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดติดตาม
ใครชอบลักษณะแบบเราก็มาเที่ยวได้
ใช่ ถ้าใครผ่านมาราชบุรีอยากหาที่พัก แนะนำที่นี่นะคะ ดีดีมาก ถูกมาก นี่ ไร่อารียา ที่พักถูกมาก
บ้านไร่ระยาครับผม
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> นี่ สวยมาก